สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดอาวุธปืนอีกรุ่นหนึ่งนะครับในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ปืนปืนนี้เนี่ยมีชื่อว่า อาร์ โอ เค เอส สอง นะครับ เรียกได้ว่าเป็นปืนแบบ Flamethrower หรือปืนพ่นไฟนั่นเอง โดย อาร์ โอ เค เอส สอง เนี่ยก็คืออาวุธอีกรูปแบบหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยอาวุธ อาร์ โอ เค เอส เนี่ยมีจุดเด่นมากๆนะครับ อาทิเช่นนะครับมีน้ำหนักเพียง ยี่สิบห้า กิโลกรัม และยังสามารถบรรทุกน้ำมันนะครับได้ถึง สิบ ลิตรเลยทีเดียว และยังสามารถทำการยิงไฟออกไปได้นาน หกถึงแปด วินาทีต่อครั้งนะครับ ที่สำคัญเนี่ยการออกแบบปืน อาร์ โอ เค เอส สอง เนี่ยมีการออกแบบให้มันเหมือนกับปืนไรเฟิลทั่วไปนะครับ เรียกได้ว่ามองภายนอกแล้วเนี่ยจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นปืน flamethrower นั่นเอง จุดประสงค์หลักที่ออกแบบแบบนี้ก็คือเพื่อเป็นการอำพรางปืนในสนามรบนั่นเองนะครับ โดยจะออกแบบปืนให้เหมือนกับปืนไรเฟิลรุ่นโมซินนาแกนนั่นเอง อาร์ โอ เค เอส สอง นะครับถูกใช้ในกองทัพโซเวียตนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ และถูกใช้งานในหลายสมรภูมินะครับ เช่น สมรภูมิ The Eastern Front โดยยุทธวิธีที่ทหารโซเวียตนิยมใช้ก็คือจะเป็นการโจมตีโดยทำให้ข้าศึกไม่ทันตั้งตัวนะครับ เนื่องจากข้าศึกส่วนมากเนี่ยเวลาเห็นปืน อาร์ โอ เค เอส สอง เนี่ยเมื่อเห็นแล้วเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นปืนไรเฟิลทั่วไปนะครับ แต่กว่าจะรู้ตัวเนี่ยว่าเป็นปืนแบบ flamethrower เนี่ยก็สายไปเสียแล้วนั่นเองนะครับ ปืน อาร์ โอ เค เอส สอง เนี่ยยังได้ถูกกองทัพฟินแลนด์นะครับนำไปใช้งานในกองทัพภายหลังจากที่มีสงครามระหว่างฟินแลนด์กับโซเวียตนะครับ กองทัพฟินแลนด์เนี่ยก็ได้นำปืน อาร์ โอ เค เอส สอง เนี่ยไปใช้งานในกองทัพด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกปืนหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าโดดเด่น และเป็นอีกอาวุธหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่น่าจดจำนะครับ เอาละครับก็เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ